อันนี้นะครับเป็นการเชื่อมนะครับ เชื่อมแผง คอยล์เย็น เพราะว่า มันหัก นะครับ อันนี้ก็แกะ บริเวณแกะออกนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ คอยล์เย็น นะครับ อันนี้เป็นชุดนะครับ เป็นชุดไฟชุดระบบควบคุมชุดไฟนะครับ แผง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัว mop up ตัวยึดนะครับ ยึดกับรังผึ้งเนี่ยตรงเนี้ย ที่บอกว่า เวลาน้ำขังนานๆแล้วมันจะทำให้น้ำหยด นะครับ เหตุผลที่บอกว่าต้องตัดล้าง ครับอันนี้เป็นพัดลมกรงกระรอกนะ นี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตเนี่ย ที่จะมาขันเข้ากับแกนนี้ นี่ขันกับแกนนี้ อันนี้เป็นถาดน้ำทิ้งนะครับ ถาดน้ำทิ้ง อันนี้เป็น มิตซูนะครับ มิตซูบิชินะครับประมาณ 12,000 BTU ครับ อันนี้เป็นต่อไปจะเป็น แผงรังผึ้ง นะครับ ตรงนี้ที่หักนะครับ เกิดจากการบิดแล้วมันหัก นะอันนี้ก็แกะนะครับ แผงก็ยังใหม่อยู่ ครับ ตรงนี้เป็นท่อส่วนมากที่เขาทำมามันจะไม่มีสปริง นะเดี๋ยวผมก็ตรงนี้ เด็กนักเรียนนะครับทำหักก็เดี๋ยวเป่าอันนี้ออกมานะครับ เป่าท่อนี้ออก ครับ แล้วก็เอาอันใหม่เข้าไป อันนี้ก็หักนะครับ ยังไม่หักแค่พับบิดแต่เชื่อม ใหม่ เดี๋ยวมาดูหลังจากการเชื่อม